ผ่านพ้นเดือนแห่งความรักและปีใหม่ของจีนไปแล้วนะครับ ก็คือเดือนที่แล้วเดือนกุมภาพันธ์ ตอนนี้เข้าสู่เดือนใหม่เดือนมีนาคมแล้ว ซึ่งอากาศก็เริ่มร้อนขึ้นทุกทีทุกทีเตรียมเข้าสู่หน้าร้อนอย่างเต็มที่ แนะนำว่าให้หาไอศครีมเย็นๆ แล้วมาดูกันดีกว่าว่า 7 เกมใหม่ในเดือนนี้ที่น่าสนใจมีเกมอะไรกันบ้าง ซึ่งทางช่องของเรานั้นได้เรียงวันวางจำหน่ายไว้เรียบร้อยแล้วเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ตัดสินใจวางแผนการใช้เงินและเลือกซื้อว่าเอ๊ะจะซื้อเกมไหนดีจะวางแผนการเงินยังไงสำหรับเดือนที่แล้วนั้นผมก็แนะนำเพื่อนๆว่าเป็นเดือนแห่งความรัก ลองขอแฟนซื้อเกมดูดีกว่า ใครได้ผลยังไงก็บอกกันบ้างเนาะหรือว่ามีเงินจากซองอั่งเปาก็เอาไปซื้อเกมถ้าใครทำอย่างนี้ได้บ้างก็ ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับว่าใครได้ผลบ้างเนาะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้นั้นมันมีประโยชน์ และอยากทราบว่าเดือนต่อๆไปมีเกมใหม่เกมอะไรกันบ้าง ไม่อยากพลาดเรื่องนี้อีก กรุณาฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราช่องพ่อลูกเล่นเกมด้วยนะครับ หรือช่อง DS พ่อลูกเล่นเกม เนื่องจากเดือนที่แล้วไม่มียอด sub เลยครับสัก sub หนึ่งขอความกรุณากดด้วยนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่า มาดูกันเลยดีกว่าว่า 7 เกมใหม่มีเกมอะไรกันบ้าง เกมแรก Outcast Beginning พัฒนาโดย Apple Studios จะจำหน่ายโดย THQ Nordic เกมแรกนี้เป็นเกม Open World นะครับ ก็คือเป็นเกมแนวยิงมุมมองบุคคลที่ 3
Talons are resourceful. I'm sure every village has something to offer.
เนื้อเรื่องของเกมนั่นก็คือการต่อสู้นะครับ เพื่อที่จะกอบกู้ดาวอเดลฟา
Saba is the best place to spend your holidays.
จุดเด่นของเกมนี้ก็คือมันมีjetpack นะครับ ที่โคตรเฟี้ยวเลยครับเหาะเหินเดินอากาศได้อย่างอิสระ
Fishing for Senectus much more dangerous than catching the smaller fish that we used to.
ไร้ขอบเขต ไปได้ทั่วเลย
Maybe I could use my jetpack to skim across the sea and stun the Senectus.
และนอกจากนี้ก็ยังมีระบบสร้างอาวุธผ่านโมดูลมากมาย
What can you tell me about Kizar?
เกมนี้มันมีเส้นเรื่องที่ไม่เรียงกันนะ ครับ เลยสามารถทำให้เรานั้นสร้าง story ของตัวเราเองได้ด้วย
Isn't it the best of all places on Adelpha? So you're the mysterious stranger.
So what's Polana about?
Shame and the nostalgia of a once sacred site built on the roots of the Essence Vine.
It took many sacrifices to understand the true meaning of the Yod's message.
It's showtime! Welcome to the Num Nom Race! Go! Oh, slow.
Oh boy. What the hell?
What?
Outcast Beginning จะลงให้กับเครื่อง PlayStation 5 Xbox Series และ PC 15 มีนาคมนี้เจอกันแน่นอนครับผม เกมที่ 2 Alone in the Dark
You found anything strange going on here?
พัฒนาโดย Peach Interactive จะจำหน่ายโดย Nordic
Uncle?
เกมนี้ถ้าผมจำไม่ผิด ผมเคยเล่นในสมัย PlayStation 1 ซึ่งมันตาตึงใจและสยองขวัญ กลับมาในครั้งนี้คงสยองขวัญกว่าเดิมแน่นอน
Yeah.
เรื่องราวเกิดขึ้นในปี 1992 เมื่อลุงของเอมิลี่หายตัวเข้าไปในป่าทางตอนใต้ของอเมริกา
Everyone is being incredibly evasive and I can't figure out why.
จึงทำให้ เธอนั้นตัดสินใจจ้างนักสืบเอกชนชื่อว่าเอ็ดเวิร์ด ทั้งคู่ได้เดินทางเข้าไปในป่าลึกเพื่อที่จะตามหาลุง แต่ยิ่ง
Detective,
เข้าไปลึกเท่าไหร่ก็ยิ่งเจอแต่ความน่าสะพรึง
I really need you to get yourself together. I can't do this alone.
กลัว แต่ทันใดนั้นเองทั้งสองได้เห็นคฤหาสน์ที่อยู่ในป่าลึก ทั้งสองจึงตัดสินใจเข้าไปใน คฤหาสน์แห่งนั้น
Everyone is here.
และแล้วในคฤหาสน์แห่งนั้นนั่นเอง ทั้งสองได้พบกับชายปริศนาผู้หนึ่ง ซึ่งเขาดูมีลักษณะผิดปกติทางจิต ทั้งคู่จึงต้องหาวิธีออกจากคฤหาสน์แห่งนั้น คฤหาสน์ซึ่งไม่มีทางออก
File on me by now, Detective.
คราวนี้แหละก็ถึงตาของคุณแล้ว คุณพร้อมที่จะรับบทเป็นเอ็ดเวิร์ดสวมวิญญาณเป็นเขา แล้วช่วยนางเอกสาวหาลุงของเขาจนเจอหรือไม่
Look at this mess! I'm sorry. This place.
เกมนี้เป็นเกมมุมมองบุคคลที่ 3 Survival Horror
There were some very disturbed figures in
ข้อแนะนำของผม คือ
and I don't think it's just the patients.
คุณควรจะประหยัดกระสุนให้มาก ที่สุด
I've been reading some things about how Purcell has a deranging effect on them.
หนีเอาตัวรอดให้มากที่สุด เกมนี้ไม่เน้นการต่อสู้ เน้นการหนี และสถานการณ์จะยิ่งบีบคั้นคุณเรื่อยๆ จนกระทั่งคุณนั้นจนตอก
I want you to know I'm
แล้วเกมนี้ยังแถมมีปริศนา puzzle ให้คุณนั้นคิดจนปวดหัวตาลาย
She'll come and turn the world inside out.
ถ้าคุณพร้อมตัดสินใจ จะสวมบทเป็นเอ็ดเวิร์ดแล้ว พบกับเขาได้แน่นอนวันที่ 22 ในเครื่อง PS5 Xbox Series X S และ PC
เกมที่ 3 Princess Peach Showtime เกมเริ่มต้นขึ้นเมื่อพีชและโทชไปชมการแสดงที่ Sparkle Theater แต่ต้องพบกับศัตรูที่มายึดโรงละครนี้ จึงเป็นภารกิจของเจ้าหญิงพีชที่จะต่อสู้และนำโรงละครกลับสู่สภาพเดิม ด่านต่างๆ ออกมาจากบทละครแต่ละฉากที่ต่อสู้กันบนเวทีพร้อมความสามารถพิเศษของเจ้าหญิงพีชในการแปลงร่างให้เข้ากับฉากนั้นๆ เช่น นักดาบ นักต่อสู้ เชฟขนมหวาน จนถึงนักสืบซึ่งมาพร้อม gameplay ที่เข้ากับการแปลงร่างนั้น โดยเกมจะลงให้กับ Nintendo Switch วางจำหน่ายวันที่ 22 มีนาคมนี้
เกมที่ 4 Dragon Dogma 2 พัฒนาและจัดจำหน่ายโดย Capcom
I knew you would come,
เกมนี้นั้นแทบปฏิเสธเลยไม่ได้ว่าหลายๆท่านนั้นรอคอยภาคต่อภาค
Arisen One.
2 นี้มานานมากๆแล้ว และแน่นอนครับหนึ่งในผู้ที่รอคอยหลายๆท่านก็คือน้องเจ๋งนี่เอง ลูกเจ๋งในช่องเราครับ ชอบเกมนี้คลั่งไคล้โปรดปรานเป็นอย่างมาก ซึ่งภาคหนึ่งนี้ได้ข่าวว่าเล่นแล้วเล่นอีกเลย คราวนี้เรียกร้องขอข้อมูลภาค 2 มาแล้วครับ และแล้ววันนี้ก็มาถึง Dragon Dogma 2 ออกแล้ว ในภาค 2 นี้นั้นเป็นภาคต่อของภาคแรกซึ่งออกมาในปี 2012 ในตัวอย่างเกมนี้จะเผยให้เห็นถึงรายละเอียดใหม่ๆเยอะแยะมากมาย หรืออย่างมอนสเตอร์ใหม่ที่ชื่อว่าทาลอซึ่งเป็นรูปปั้นนักรบยักษ์ที่ขยับได้มาจากทะเล แล้วภาคนี้สิ่งที่น่าสนใจก็ยังมีระบบการสร้างตัวละครแบบใหม่ ระบบ quest แบบใหม่ แล้วก็ยังมีระบบเวทมนต์แบบใหม่อย่างเช่นการสร้างเวทมนต์หมอกนั่นเอง ในภาคนี้จะเป็นโลกคู่ขนานของภาคแรก ซึ่งกล่าวถึงอลิเซนที่ถูกมังกรเอาหัวใจไปเหมือนเดิมเลยครับ ในภาคนี้กำกับโดยฮิเดอากิ อิซุโนะซึ่งชื่อเสียงเขานั้นไม่ธรรมดาแน่นอนครับ เพราะว่าเขาได้กำกับ Dragon Dogma ภาคแรก แล้วก็ Devil May Cry ภาค 3 ถึงภาค 5 มาแล้ว แล้วก็ยังมีการควบคุมการผลิตโดยโยชิอากิ ฮิราบายาชิ ซึ่งเขามีผลงานโดดเด่นมากใน Resident Evil 2 และ 4 ฉบับรีเมค สำหรับราคานั้นเพื่อนๆคงอยากรู้แล้วสิว่าขายในราคาเท่าไหร่ ราคาอยู่ที่ 2,459 บาท นี่น้องดุ๊กเคยแนะนำมานะบอกว่าเตียบอกราคาด้วยสิ จัดไปเลยครับสำหรับเกมนี้ 2,459 บาทครับ Dragon Dogma 2 จะลงให้กับเครื่อง PlayStation 5 Xbox Series X S และ PC 22 มีนานี้เจอกันแน่นอนครับผม
เกมที่ 5 Rise of Ronin โดยเกมนี้เป็นเกมซามูไรย้อนยุค เหตุการณ์เกิดขึ้นในปี 1863 ช่วงปลายยุคโชกุนโตกุกาวะ ที่ญี่ปุ่นเริ่มเปิดประเทศรับชาวตะวันตก ตัวเอกเป็นซามูไรไร้สังกัดหรือโรนิน ที่ต้องเผชิญความขัดแย้งของยุคสมัย ระหว่างฝ่ายสนับสนุนระบอบโชกุนเดิม และฝ่ายที่ต้องการโค่นล้มระบอบโชกุน รูป gameplay เป็นแบบแอคชั่น RPG แนว Open World มีอาวุธหลากหลายทั้งดาบและง้าว และปืน มีการเดินทางด้วยม้าและเครื่องร่อน จาก trailer ตัวเอกมีพลังพิเศษใช้ดาบไฟได้ด้วย
If the drum drives the rhythm, then the river directs the flow.
Let's do this together.
How many mountains must you move to alter the river below?
Let us not forget the pain of Master Shoin and the countless others who have suffered. As the smoke rises, so shall we.
Rumor is, a Veiled Edge will sacrifice their partner for duty. So which of you will do the deed?
โดยเกมเป็นเกม Exclusive PS5 และจะลงขายในวันที่ 22 มีนาคมนี้
I think that someone has cast a level 10 Endless Winter spell.
และแล้วดำเนินมาถึงเกมที่ 6 South Park Snow Day
What are you suggesting? Stan has been acting strange ever since he thought his version of the rules were best.
พัฒนา โดย Question จัดจำหน่าย โดย THQ Nordic
I was gearing up my army to get to him and force him to talk to me to see what he was up to.
เกม นี้นั้นเป็น เกม Action RPG แนว
But then the new kid came and got in the way.
Adventure
Wow, nice going, new kid. This storm isn't going to end, and our town is in serious trouble.
เกมนี้มาจาก การ์ตูนซีรีส์ดัง ซึ่งจะกล่าวถึงแก๊งเด็กน้อยสุด เกรียนจะมาผจญ
Then we have no choice.
ภัยกันในวัน
New kid,
หิมะ ตก
we must get to the marsh Stan.
ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเล่นเกมนี้เพื่อนจะได้รับบทบาท
Hey, new kids!
เป็นเด็กใหม่
I'm gonna be king. You chose the wrong side.
ซึ่งจะไปเข้าร่วมแก๊งกับคาร์ทแมน สแตน เคลลี่ และเคลลี่ เพื่อนๆจะสามารถเล่น co-op ได้ถึง 4 คน และทำภารกิจกอบกู้โลกอย่างเพลิดเพลิน เพื่อที่จะฝ่าเมืองเซาท์พาร์คไปให้ได้ ตัวเกมจะทำออกมาในรูปแบบ 3D แบบใหม่สุดเฟี้ยว รวมทั้งมีระบบสวมอัปเกรดอาวุธ และใช้พลังพิเศษใหม่ๆ ทำให้ศัตรูนั้นถึงขนาดต้องคุกเข่าให้คุณเลยทีเดียว South Park Snow Day จะลงให้กับเครื่อง PlayStation 5 Xbox Series Nintendo Switch PC 26 มีนานี้สอยมาเล่นกันเลย
เกมที่ 7 Open Road
Hey there, I am Keri Russell, and I'm thrilled to talk about Open Roads, a game about a single mother and her daughter embarking on a journey to uncover their family's shocking secrets.
Open Road เป็นหนึ่งในเกมที่เปิดตัวมาในงาน The Game Awards ปี 2020 เล่าถึง road trip ข้ามประเทศของสองแม่ลูก ที่จะมีประโยคพูดและระบบตัวเลือกอันเป็นเอกลักษณ์พร้อมกับเนื้อเรื่องอบอุ่น ใจ
I voice Opal alongside the talented Kaitlyn Dever, who voices my daughter Tess.
โดยเนื้อเรื่องเกมนี้จะขับเคลื่อนไปด้วย
Together we embark on a mesmerizing road trip where mysteries and stories long buried.
2 ตัวละครหลัก ได้แก่เทสดีวายและโอพอลดีวาย ที่นำแสดงให้เสียงคนพากย์โดยผมก็ไม่รู้อ่านไม่ออก
Wow, was this taken right here?
Mm-hmm. Probably only a year before he died. It's a game about revealing the truths we've been searching for, as well as the profound bond between mother and daughter.
It's not a dead end. We just have to get out and walk.
Where, Tess?
I think it's through here. Thanks for the help, by the way.
<sighs> Look, I know you're upset. We both are. Let's just get in, see what we can find, and get out. Before I change my mind. Get ready for a heartfelt adventure like no other, as we navigate through a web of mysteries and emotions in Open Roads.
Hey, Mom. I was thinking about something. I wonder what Grandma would say about all this.
<laughs> Good question. What do you think?
โดยเกม Open Road จะวางจำหน่ายให้กับ PC PS4 และ PS5 ในวันที่ 28 มีนาคมนี้
เอาล่ะสำหรับเกมเดือนนี้ 7 เกมที่เราแนะนำไปหวังว่าเพื่อนๆหลายๆท่านหลายๆคนคงจะอมยิ้มกันเลยทีเดียว ใครที่มีเกมไหนอยู่ในดวงใจคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ร่วมสนุกกันนะแล้วก็คุยกันอย่างครอบครัวของเรานะครับ ตามชื่อช่องเลย DS พ่อลูกเล่นเกม และยังพูดเหมือนเดิมเลยครับ ขอท่านผู้ชมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลย เดือนที่แล้วไม่มีใครกดติดตามสักคนเลย ถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะมันมีประโยชน์ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้เจอกันใหม่แล้วท่านก็จะได้ไม่พลาดสาระดีๆอย่างนี้ ความรู้ดีๆอย่างนี้ คลิปเกมที่น่าสนใจเกมออกใหม่หรือสาระข่าวสารเกม ในช่องของเราก็ยังมี How to Play ตั้งหลายๆเกมเป็น 10 10 เกม รวมทั้งเกมที่เราไลฟ์สดก็มี แล้วก็ยังเป็นเกมที่เราอัดคลิปไว้ก็มี ในคลิปแรกๆนั้นก็จะเป็นคลิปสอนคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยนะ มันก็ไม่เชิงสอนหรอก เพราะว่าเราก็เรียนรู้ภาษาอังกฤษไปด้วยกัน ผมนี่โคตรโง่เลยครับ รู้แค่ว่า yes no okay แต่ผมก็เล่นเกมแล้วก็เปิดดิกเปิดคำศัพท์มันมาตลอดจนทำให้ผมอะเริ่มเรียนรู้คำศัพท์ได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นก็เลยเอาคำศัพท์มาแชร์กัน ถ้าเพื่อนๆอยากรู้คำศัพท์เพิ่มเติมด้วย ก็ไปดูคลิปแรกๆของช่องเราได้เลยนะครับ อย่างล่าสุดที่เราลงคำศัพท์ไปนะครับ ก็เป็นคลิปเกม Far Cry Primal นะครับ ท่านก็กลับไปย้อนดูได้เลยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูง แต่พระคุณอย่างสูงสูงสูงจริง ๆ เลย กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าครั้งหน้าเดือนหน้านั้น จะได้รู้ว่ามีเกมอะไรใหม่ ๆ ไม่ควรพลาดเลยเนาะสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านรับชมคลิปและเล่นเกมอย่างเพลิดเพลินมีความสุขนะครับ ขอบพระคุณที่รับชมคลิปครับ สวัสดีครับ